สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 11 พฤศจิกายน 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านรัสเซียนั้นได้ส่งเครื่องบินเที่ยวพิเศษเข้าอิหร่านเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2565 โดยเที่ยวบินนี้ได้มีการขนเงินเนี่ย140 ล้านดอลลาร์สหรัฐและอาวุธยุทโธปกรณ์ของชาติตะวันตกที่รัสเซียยึดได้จากยูเครนซึ่งเป็นสิ่งที่แลกเปลี่ยนกับทางด้านโดรนสังหารที่อิหร่านนั้นจะมอบให้กับรัสเซียเพื่อใช้ในสงครามยูเครนนะครับ รายงานข่าวดังกล่าวนั้นมีการรายงานจากทางด้าน Business Insider นะครับบอกว่ารัสเซียจ่ายค่าอาวุธเนี่ยซึ่งเป็นโดรนสังหารกามิกาเซ่ด้วยเงินสดเนี่ย140 ล้านดอลลาร์สหรัฐและอาวุธจากตะวันตกที่ทางด้านรัสเซียนั้นยึดได้ในยูเครน สื่ออังกฤษก็รายงานข่าวนี้เช่นเดียวกันนะครับอย่างสกายนิวนั้นก็บอกนะครับว่า มีเที่ยวบินลับจากรัสเซียไปกรุงเตหะรานเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2565 สำหรับโดรนสังหารที่อิหร่านส่งให้รัสเซียใช้หลายสิบตัวพร้อมกับการสนับสนุนทางเทคนิคจากเจ้าหน้าที่ของอิหร่านและเป็นการตอบแทนน้ำใจ ทางด้านในส่วนของรัสเซียส่งของกำนัลสุดล้ำให้อิหร่านด้วยมิสไซล์ต่อต้านรถถังเอ็นลอของอังกฤษมิสไซล์ต่อต้านรถถังเจวลินของสหรัฐอเมริกาและก็มิสไซล์ต่อต้านอากาศยานสติงเจอร์ที่ดูเหมือนว่าอาวุธเหล่านี้ตกอยู่กับรัสเซียระหว่างการขนส่งมายังยูเครนตามโครงการช่วยเหลือทางทหารของชาติตะวันตกนะครับนอกจากนี้ยังพบว่าสองชาติทำข้อตกลงซื้อโดรนอิหร่านเพิ่มอีก200 ล้านเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา Business Insider นั้นรายงานนะครับว่ายุทโธปกรณ์ล้ำสมัยของตะวันตกอาจถูกใช้เป็น textbook เพื่อปรับปรุงอาวุธอิหร่านให้มีความล้ำยุคมากขึ้นซึ่งมิสไซล์จากสหรัฐและอังกฤษเหล่านี้มีรายงานว่าเป็นของขวัญสุดพิเศษจากรัสเซียสามารถประเมินความล้ำค่าที่ยูเครนได้รับความช่วยเหลือทางการทหารเอาไว้ได้เป็นอย่างดีในขณะที่แหล่งข่าวด้านความมั่นคงนั้นก็เปิดเผยนะครับว่าอาวุธโลกตะวันตกที่ถูกยึดไว้นั้นในเวลานี้จะถูกนำมาศึกษาเพื่อผลิตลอกเลียนแบบและใช้ในสงครามในอนาคตทั้งนี้เนี่ยครับแหล่งข่าวนั้นก็บอกว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นก็คือมีภาพถ่ายทางดาวเทียมแสดงให้เห็นว่าเครื่องบินลำเลียงทางทหารรัสเซียอย่างน้อย2ลำเดินทางมาถึงและเดินทางออกไปจากสนามบินนานาชาติเมราบัตที่กรุงเตหะรานเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2565 และก็มีรายงานข่าวเพิ่มเติมนะครับว่าอิหร่านได้ส่งโดรน 166 ตัวในข้อแลกเปลี่ยนนั้นซึ่งจากจำนวนทั้งหมดเนี่ยมีโดรนซาเฮด136 จำนวน 136 ตัวโดรนซาเฮด131 จำนวน 60 ตัวและโดรนเนี่ยครับโมฮาเจอร์ 6 จำนวน 6 ตัวโดยทั้งหมดนี้ครับถูกรู้จักในชื่อโดรนกามิกาเซ่หรือว่าโดรนสังหารจากการที่โดรนอิหร่านจะถูกจุดระเบิดขึ้นหลังการตกกระทบทำให้เป้าหมายโดนโจมตีด้วยอานุภาพระเบิดที่ร้ายแรงนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับที่มีการออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่ารัสเซียนั้นเนี่ยขนเงินสดเนี่ยครับใส่เที่ยวบินไปมอบให้เกี่ยวกับอิหร่านในการแลกเปลี่ยนกับการซื้อโดรนกามิกาเซ่หรือว่าโดรนสังหารครับ